สวัสดีครับผม วันนี้ก็มี MG ZS มาเปลี่ยนชุดคอหน้า ใส่ชุดคอหน้าทำให้ได้ต้นอัตราเร่งดีประหยัดน้ำมันนะครับผม หลายๆท่านคิดว่าทำไมหม้อพักท้ายไม่เปลี่ยน เปลี่ยนหม้อพักท้ายแล้วได้อะไรนะครับผมเปลี่ยนหม้อพักท้ายแล้วจริงๆแล้วได้แต่เสียงนะครับพอรถมีเสียงแล้วพอเราคิดว่าอัตราเร่งดีจริงๆแล้วไม่เกี่ยวนะครับรถทุกวันนี้เงียบเงียบวิ่งดีกว่าดังนะครับผมมาดูงานเก่าก่อนเป็นยังไง อธิบายเกริ่นก่อนง่ายๆคือลูกค้าบางท่านเนี่ย ชอบถามว่าอยากเปลี่ยนพักท้ายผมก็ถามว่าเปลี่ยนพักพี่อยากได้อะไรก่อนนะฮะการทำงานเนี่ยจะถามลูกค้าว่าพี่อยากได้อะไรอยากได้อัตราเร่งดีวิ่งดีนะครับอัตราเร่งดีวิ่งดีหม้อท้ายไม่เกี่ยวเลยนะครับที่เปลี่ยนไปก็เสียงดังรำคาญด้วย ใช้แล้วก็รำคาญนะฮะบางท่านเนี่ยอยากได้เสียงดังนะครับผมก็อยากได้เสียงดังใช้หม้อเดิมได้ ทำวาล์วใส่เลยที่ร้านนี่มีวาล์วขายแล้วนะครับผมเดี๋ยววาล์วให้ดูก่อน อันนี้กำลังจะสั่งวาล์วมาติดตั้งให้ลูกค้านะครับผมก็อยากได้เสียงก็ใช้รีโมทปิดเปิดนะครับผม อันนี้ก็ทำเงียบก็ไม่ต้องยุ่งกับหม้อนะครับผมก็เปลี่ยนคอหน้าเพื่อให้อัตราการเร่งดีขึ้นนะครับผม ก็ท่อพักเดิมก็ยังอยู่นะครับ คอนเดิมเป็นอย่างนี้ อันนี้สนิมขึ้นหมดแล้ว นะครับผมข้ออ่อนก็พังแล้วเนี่ยคันนี้คุ้มเลยเนี่ยข้ออ่อนขาดแล้วด้วยเนี่ย ครับผมก็ใส่ชุดคอหน้านี้ลงไป มีท่อใบพัดแคปซูลอัดนะครับผมชุดนี้ก็อยู่ที่ 9,000 บาท ทำได้อัตราเร่งดีเสียงเงียบเหมือนเดิมนะครับผม รับประกันงานไม่วิ่งทำให้ใหม่นะครับผมส่วนอยากได้เสียงก็ไปเพิ่มวาล์วทีหลังหรืออยากเปลี่ยนหม้อท้ายแต่งก็ได้นะครับผมแล้วแต่ลูกค้าเลือกก็มาเร่งฟังเสียงกันด้วย ป้องติดเครื่องหน่อย เบิ้ลหน่อย อ๋อ เสียงก็จะใสๆสั้นๆนะครับเงียบเหมือนเดิมนะครับโอเคเรียบร้อยแล้วครับผม